สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 น้องแอ้มชลธิชาก็ได้อัปเดตคิวงานของวันนี้นะคะว่า คืนนี้เจอแอ้มได้ที่งานโกนผมไฟ ตำบลคลองสะแก อำเภอนครหลวง จังหวัดอยุธยานะคะ น้องแอ้มขึ้นเวที 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม มาให้กำลังใจน้องแอ้มกันได้นะคะ แถวอยุธยาหรือละแวกใกล้เคียง ถ้าไม่ไกลจนเกินไปสะดวกเดินทางมา ยังไงก็ดีกว่านะคะ น้องแอ้มชลธิชาเดินทางมาไกลนะคะ มาทั้งที FC แฟนคลับแถวอยุธยาหรือละแวกใกล้เคียง ต้องไม่พลาด มาฟังเสียงเพราะๆ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวนี้น้องแอ้มไม่ธรรมดาแล้วนะคะ อยู่บนเวทีก็มีมุกขำๆ FC แฟนคลับถูกใจมาก ถ้าไปรับรองได้ไม่ผิดหวัง สนุกม่วนแน่นอนนะคะ มาจ้า มาให้กำลังใจน้องแอ้มกันนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับที่สามารถเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องมัดม่วน Lifestyle จะได้ไม่พลาดข่าวสาร สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ